โอเคครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่กับเกมแนวล่าพายุตั้งหลายเดือนนะ ก็กลับมาแล้วทุกคนกับ Helicity เฮ้ย พูดกลับมาไม่ได้ดิ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้ ก็เกมนี้น่าจะเหมือน Twisted แหละมั้ง เพราะว่าดูจากหลายๆอย่างแล้วก็เหมือนเป็นเกมล่าพายุนะ ก็ลองเล่นดูเลย โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะ spawn ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เป็นเมืองเล็กๆ โอเค แล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ย ไหนดูดิ อ่า มันมีเหมือนลูกศรนะอยู่ฝั่งซ้าย เดี๋ยวลองกดมาดู อ่า มีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ่อ อ่า งั้นเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนทีมมาเป็น Storm Chaser ก่อน โอเค เปลี่ยนละ แล้วก็เดี๋ยวเรา spawn รถเลยดีกว่านะ ก็น่าจะเหมือน Twisted แล้วมั้ง ก็เดี๋ยวเราจะทำการดู map กันก่อนเลยดีกว่า ด้วยการกดตัว M ใช่ไหม ถ้าเหมือน Twisted ก็ต้องกดตัว M ดิวะ เออเนี่ย อืม แล้วไหน ทอร์นาโดอ่ะ ต้อง อ๋อ ต้องกดเรดาร์ก่อนไหม นี่ Radar Settings แล้วก็ ที วี เอส โอเค อ่า ตอนนี้มี ทอร์นาโด ระดับ สาม อยู่ทางเหนือ แล้วก็อยู่ใกล้เรามากที่สุดก็น่าจะเป็น ทอร์นาโด ระดับ หนึ่ง งั้นเดี๋ยวเราจะทำการขึ้นเหนือแล้วกันไหนเหนือนี่อยู่ตรงนี้ โอเค ไหนเดี๋ยวเราเปิดเสียงเกมดิ อืม โอเค ดีขึ้นเยอะ ไป let's go เดี๋ยวดู setting หน่อยดี อ๋อ มีแบบปิดเสียงปิดอะไรแบบนี้ด้วย โคตรโหด โอเค มาเดี๋ยวเราทำการดูเลยดีกว่านะ ดูเหมือนระดับ สาม น่าจะหายไปแล้วไหม เดี๋ยวดูซิเราสามารถเปลี่ยน อันนี้สามารถเปลี่ยนอะไรวะ สถานีได้นะ สถานีส่งสัญญาณ หรือสถานี อ่า ที่วัดเนี่ย ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ ก็คือ Radar Site ของเรานั่นเอง เราจะสามารถเปลี่ยนได้นะ เกมนี้ ก็ดูเหมือนจะดีกว่า Twisted เล็กน้อยนะ เกมนี้ตรงที่ว่ามันสามารถเปลี่ยน Radar Site ได้ ซึ่งถ้าเหมือน Twisted จริงๆนะ ก็ต้องมีนี่ไงรถ โอ้โห เต็มไปหมดเลยเนี่ย แป๊บนึงเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยดูแล้วกัน โอ้โห ทอร์นาโด ว้าว ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เออ อ่า Equipment มีอะไรบ้าง มี Probe Mesonet แล้วก็ Flashlight โอเค ไม่มีอะไรมาก ก็เหมือน Twisted เลยนะ เกมนี้ อ้าว เฮ้ย ทอร์นาโดหายไปแล้ว เดี๋ยวดูอันนี้ดิ List Light โอเค รู้เรื่อง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Cave โอ้โห น้อยจัดๆอะ พันสาม เอ้ย เออ ใช่ถูกแล้ว โอ้โห มันอะไรของผมวะเนี่ย พันสาม อ่ะ Cave แต่ว่า humidity หรือว่าความชื้นนี่ถือว่าสูงอยู่นะ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงนะ แป๊บนึงนะ ขอหยุดรถก่อน park เลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราดูจากตรงนี้ดูเหมือนจะมีเมฆนะ ขึ้นมาอีกนะ ตรงแถวๆ วิงสตันนะ แล้วก็ตัวเครื่องวัดเราก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงนะ ก็ยังไม่สูงมาก เดี๋ยวเรารอกันก่อนดีกว่าทุกคน โอเค ระหว่างรอเดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่านะ ก็มี Dominator หนึ่ง สอง สาม เหมือนเกม Twisted ที วี หนึ่ง นะ แล้วก็ ที วี สอง แล้วก็มีนี่ ไอเนี้ยผมเคยดูหนังไปแล้ว ไททัสเนี่ยจำไม่ได้นะหนังอะไร น่าจะนานแล้วนะ ผมผมดูเมื่ออ่าหลายเดือนที่แล้วนะ ก่อนที่จะมาเล่น Twisted ก็รถคันนี้ถือว่าดีอยู่มั้ง ก็มีนี่ Tornado Attack แล้วก็ ดี โอ ดับเบิลยู ก็คิดว่าน่าจะเป็นรถที่ดีนะ เป็นรถแนวสปอร์ต โอเคมา Tornado ระดับหนึ่งขึ้นมาละ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย เดี๋ยวเราก็น่าจะใช้เหมือนที่เราเล่นใน Twisted แหละนะ ก็ทำการวาง probe แล้วหนี ไม่นั้นเราจะตายนะ ตายแบบปลิวออกนอก map ไปเลยอ่ะ โอ้โห ฝนตกอย่างหนักครับจังหวะนี้ โอ้รถทอร์นาโดนี่ยังอยู่ระดับสองอยู่เลย ไม่ขึ้นไประดับสามเลยเหรอ อยากจะเจอระดับห้าโอ้โห มาเถอะระดับห้าไม่เคยกลัวเท่าไหร่อ่ะโอ้ระดับสามแล้วโอเคโอเคดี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 ดูอันนี้หน่อย เคปก็ยังไม่ขึ้นนะ เกมนี้นี่ก็ผมว่าเหมือน Twisted อุ้ยระดับสี่แล้ว อุ้ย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 เอาเรื่องนะ ระดับสี่อะระดับห้าเลยไหมพี่ ระดับสี่แล้วโหใหญ่เอาเรื่องนั้นน่ะ เฮ้ยทำเป็นเล่น เอาเรื่องจัด โอเคมาเดี๋ยวเราเลี้ยวก่อน โอเคไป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 โอเคเดี๋ยวเราล็อก speed เอาไว้ก่อน โอเคโหระดับห้าแล้ว แย่ละรถเราจะปลิวปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราลงไปกันก่อน ตอนนี้มันยังอยู่ทางใต้ของเมืองวิงสตันอยู่เลย เดี๋ยวเราทำการพุ่งตรงไปก่อน เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โห แม่งใหญ่จังวะ ใหญ่กว่าที่ผมคิด เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนดูไปแล้ว โอ้โห โอ้โห มันใหญ่จังวะกำลังมาหาเรานี่หว่าแป๊บนึงแป๊บนึงนะ มันมันเหมือนกำลังขึ้นเหนือว่ะเพื่อนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวกลับรถก่อน ไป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 เดี๋ยววางก่อน โอเคป่ะไปกันเอาไปดิเฮ้ย ไปไปไปหนีแล้ว โอเคไปหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วไปแล้วไปอยู่แล้ว โอ้ยแย่ละแย่ละไม่มีเมโซนิกด้วยเขาเลยไม่รู้ตอนนี้ โอเค นี่แหละแบบนี้แหละระทึกดีทุกคนมาถึงเวลา park เอาไว้ก่อนระทึกระทึกทุกคนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไม่กำลังมาจริงๆด้วยว่ะระทึกระทึกนะครับทุกคนโอ้โหระทึกจัด <laughs> โคตรใหญ่แม่งใหญ่กว่า Twisted อีกอะโอ้โหแล้วคือผมไม่มีรถ Dominator ไม่มีรถอะไรเลยเป็นรถกระจอกก็เลยแย่เลยโอ้โหแล้วเสียงแบบเอฟเฟกต์แบบโคตรสุดอะบอกเลยเกมนี้เฮ้ยเดี๋ยวมันกำลังมาหาเราอะมาแล้วมาแล้วมันกำลังจะเข้าใกล้แล้วโอ้โหแม่งใกล้เราจัดๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเราเตรียมหนีได้เลยเราอยู่ประมาณนี้น่าจะปลอดภัยอยู่นะหนีดีกว่าไปแล้วไปขอให้โชคดีครับเจอกันแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับพี่โอ้โหรุ่นพี่หนีดีกว่าครับรุ่นพี่โอ้โหระดับห้าโอ้โหก็ใจไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วพี่ไประดับห้าว่ะเฮ้ยโหเงินขึ้นรัวๆทุกคนโอ้โหทุกคนโอ้ระดับห้าทุกคนเงินโอ้โหแม่งปั๊มเงินนะทุกคนโอ้โหแล้วจุดศูนย์กลางโคตรใหญ่อะปั๊มตังรัวๆเนี่ยคือคือเราจอดแบบเนี้ยคือ easy อุ๊ยแย่ละแย่ละมันกำลังมาหาเราปะเนี่ย ไม่น่าหรอกมังมังก็แย่ละหนี โอ้โหแม่งมาแล้วเนี่ยเพื่อนหนีก่อนหนีก่อนเพื่อนหนีเอามาอยู่จุดตรงนี้ก่อนเฮ้ยมันกำลังมาหาเราจริงด้วยวะนั่นนะเพื่อนโดนดูดไปหนึ่งคนละ โอ้โหบ้านบ้านบ้านแม่งหายไปแล้วนั่นน่ะแย่ละ มาเดี๋ยวเราปาร์กเอาไว้ก่อนตอนนี้โอ้โหสุดยอดโอ้โหทุกคนสุดยอดทุกคนนี่แหละโอ้โหบ้านปลิวแย่ละแป๊บนึงรถเราจะรถเราจะปลิวไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยรถปลิวแล้วแมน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 หนีแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ ตาย ตายทุกคนโอ้โหระดับห้าแม่งสุดจริงโอ้สุดยอดทุกคนเอาโอเคเกมนี้ดีอย่างหนึ่งนะก็คือว่าอ่ามันไม่ต้องเติมน้ำมันนะแล้วก็รถก็ไม่มีพังไม่มีอะไรด้วยเออสุดยอด มาเดี๋ยวเราทำการซื้อเอ้ยเดี๋ยวดูรถกันดีกว่านะเดี๋ยวเราเก็บเงินหนึ่งแสนแล้วกันเอาไปซื้อ Dominator สองแสนเลยไหมสองแสนห้าอ๋อ Dominator สามเดี๋ยวเราซื้อ Dominator ก่อนแล้วกันเป็นรถเริ่มต้นนะเดี๋ยวรอคลิปถัดไปกันโอเคมันเดี๋ยวเราทำการซื้อ Mesonet กันก่อนเลยดีกว่านะจะได้ รู้ว่าทอร์นาโดมันจะมาไม่จะมาตอนไหนโอเคนี่แหละโอ้โห Mesonet สุดยอดทุกคนถึงเวลากลับไปในพายุเหมือนเดิมครับตอนนี้เรามีตัวเครื่องวัดแล้วก็ น่าจะมีโอกาสรอดเมื่อกี้เราไม่มีก็อืมตามสภาพทุกคนก็โดนดูดแล้วก็ระเบิดบึ้มเลยแต่เกมนี้ดูเหมือนเขายังไม่ได้ใส่แอนิเมชันให้กับตัว Mesonet นะเนี่ย ตัว กังหันนะมันยังไม่หมุนเดี๋ยวเพื่อนว่าไงเพื่อนอ๋อเพื่อนหยุดทำไมเพื่อนเข้าไปดิ Mesonet ยังอ่านค่าอยู่ที่สี่สิบสี่ไมล์ต่อชั่วโมงก็น่าจะไหวอยู่แหละตอนนี้โอเคลดเหลือระดับสี่แล้วทุกคนโอเค หกสิบหกเดี๋ยวเราหนีกันก่อนดีกว่าตอนนี้โอเค เจ็ดสิบเก้า หกสิบสองโอเคหกสิบสามโอเคเรายังรอดอยู่ทุกคนเกือบตายโอ้โหมีระดับสี่ขึ้นมาอีกตัวนู่นอยู่ตรงนู้นอันนี้ระดับสี่ที่โคตรใหญ่เหมือนระดับห้าบอกเลยตอนนี้มาทุกคนนั้นเดี๋ยวเราโอ้โหอะไรวะหน้าโอ้โหฟิสิกส์มีแท่งเหล็กลอยได้ทุกคนไปนั้นเดี๋ยวเราผ่ากลางพายุนี่แหละลุยกันเลยลุยกลางพายุนี่แหละเราเข้าไปใกล้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เมื่อกี้เก้าสิบไมล์ต่อชั่วโมงเลยเหรอวะอ่าเรากำลังจะเข้าใกล้สุดๆแล้วทุกคนตอนนี้สำหรับตัวทอร์นาโด อี เอฟ ห้า โอเคตอนนี้เราอยู่ใกล้ อี เอฟ ห้า จะจัดแล้วโอเคมันกำลังมาหาเราเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนเดี๋ยวเรากะผิดวะเนี่ยเราจะกะผิดไงไม่รู้อะกะผิดก็แย่ละแป๊บนึงรอก่อน เออกะผิดจริงด้วยวะไปนั้นเดี๋ยวเราทำการขึ้นเหนือกันก่อนแล้วกันอ่าเดี๋ยวเราดู Mesonet โอ้ยอุ้ยอุ้ยแรงจริงด้วยแรงจริงด้วยแรงจริงด้วย เป็นนั้นเดี๋ยวเราทำการขึ้นเหนือกันก่อนไม่น่าไหววะตอนนี้โอเคนั้นเดี๋ยวเราขึ้นเหนือแล้วไป รออีกจุดหนึ่งก่อนอันนี้ใกล้เกินไปไม่น่าไหววะดูเหมือนเพื่อนจะโดนดูดไปหนึ่งแล้วโอเคครับตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรโอ้โห น่าจะลูกใหญ่อยู่นะลูกเนี้ยโอเคนั้นเดี๋ยวเรามารอตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวดูซิถ้ามันมาหาเราอ่ะมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะเดี๋ยวรออัปเดตอีกครั้งก่อนจะได้รู้ว่าจะไปทางไหนดูละ โอเคน่าจะดูเหมือนมันจะไปทางโน้นอ่ะไปนั้นเดี๋ยวเราวิ่งกันเลยดีกว่าตอนนี้ โอ้ขึ้นมาเป็นระดับสี่ละดูด้านบนดิอุ้ยระดับห้าเหรอสองตัวอืมน่าจะไหวอยู่แล้วมั้งผมอ่ะอืมเดี๋ยวดูซิว่าเราจะไปเอาอันนี้หรือตัวนี้โอเค เราดูกันนะตรงนี้แหละโอเคเดี๋ยวเราวางไว้ใกล้ๆกับเพื่อนเลยแบบนี้แหละ ขอให้โชคดีครับเพื่อนเดี๋ยวนี้ก่อนโอเคมาเดี๋ยว เรารอตรงนี้แหละเดี๋ยวดูซิว่ามันจะโดนไหม มาละมาละโอเคมัน ไม่น่าแรงมากนะไอตัวตรงนู้นน่าจะแรงกว่าเนี่ยไอตัวด้านล่างวัดไม่ได้ว่ามันระดับเท่าไหร่แต่ไอตัวเนี้ยวัดได้ระดับห้าผมก็ทำตังค์ให้ได้อยู่เนี่ยขึ้นมา หนึ่งพัน นิดๆอืมประมาณ หนึ่งพัน สองพัน ก็ดีอยู่ในระดับที่พอใจงั้นเดี๋ยวเรากลับไป เอาตัวเมโซเอ้ยไม่ใช่เมโซเน็ตดิไอ้โทบเราทำเงินได้โอ้สองพันสองร้อยเลยเหรอเอาเรื่องโอเคเดี๋ยวเราหยิบมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟโอเคทุกคนทำการเปลี่ยนเซิร์ฟนะเราจะ spawn รถเหมือนเดิม <laughs> แล้วกัน นะเออแล้วรถผมก็มีการปรับนิดหน่อยละมั้งไม่รู้เหมือนกันว่าผมปรับหรือเปล่าเพราะว่าไอ ช่วงแรกอะที่ผมอัดไปอะคือเมื่อวานนี้นะก็คือวันนี้ผมอัดก็คือวันที่ยี่สิบสามแล้วคลิปก่อนหน้านี้ที่ทุกคนได้ดูอ่ะมันคือคลิปจากวันที่ยี่สิบสองนะก็นั่นแหละผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรไปแล้วนะเมื่อวานก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเล่นกันไอ้เซิร์ฟ ที่เราเล่นก่อนหน้านี้มัน risk หายไปนะนี่ตอนนี้ risk เป็น high แล้ว cave โคตรสูงเลยทุกคน หกพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ถือว่าสูงจัดๆเลยนะโอเคนั้นเดี๋ยวเราจะเช็คโดยใช้อันนี้แล้วก็เช็คอันนี้ต่อโอเคเดี๋ยวเราเช็คโดยใช้เรดาร์ตัวนี้ก่อนก็ตอนนี้จะเห็นว่าผมมีเงินอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะว่าผมไปทำการฟาร์มมาเล็กน้อยนะแต่ก็ยังไม่มีพายุขึ้นมานะก็ยังไม่บอกได้ว่าพายุเกิด จุดไหนของ map นะอ้าวดูเหมือนจะมี part bug อีกแล้ว แย่จริงๆเลยเกมนี้โอ้โห อะไรวะเนี่ยทอร์นาโดระดับไหนวะเนี่ยโอ้โหแบบ <laughs> ทำลายล้างเมืองโอ้โห โอ้โห มีการลอยของ part นะครับ โอ้โห ฟิสิกส์โหดจัด เศษไม้เศษอะไรลอยกันเต็มเลยเนี่ย โอ้โห แปลกๆแล้ว โห เมือง เมืองโดนอันนี้ไปไหมเนี่ย สงสัยแถบนี้น่าจะโดนระดับสี่ได้อยู่นะ ถ้าระดับนี้ผมมันรู้สึกเหมือนทอร์นาโดกำลังจะเกิดเลยวะ ผมคิดไปเองปะเนี่ย แน่ๆๆมันเหมือนมันกำลังจะเกิดอะ เดี๋ยวดูตัวหางมันก่อนหางทอร์นาโดอยู่จุดไหนวะ แต่ว่าใน map อ่า ยังไม่มีบอกนะว่าทอร์นาโดเกิด แต่ผมว่าเกิดว่ะ แบบเนี้ย อืม เนี่ยทอร์นาโดมันมันจะเกิด แต่ว่าใน map ไม่มีบอกแปลกดี แต่เคปสูงมากเลยนะ ก็อาจจะเกิดอยู่แล้วมั้ง เดี๋ยวเราใช้ที่สแกนจุดหนึ่งกัน สแกน โอเค สงสัยใช้นี้ไปก่อนก็ได้ ผมว่ามันน่าจะเกิดอีกไม่นานเนี่ย แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเกิดตรงไหนนะ ผมว่าด้านบนน่ะ นี่จะเกิด อาจจะ อุ้ย ไท ไททัสนี่หว่า นั่นน่ะ รถคันนั้น อืม นี่สีเขียว ทอร์นาโดจะเกิดตรงนี้แน่ แต่ว่าตรงนี้ไม่ ไม่มีโอกาสละ ไปเดี๋ยวเราไปเอาจุดนู้นกันดีกว่าทุกคน เพราะตรงนี้ไม่มีสีเขียวแล้ว เนี่ยตรงนี้มีสีเขียวมีโอกาสตรงเนี้ย ไปเดี๋ยวเราลุยกันทุกคน ถึงเวลาล่าทอร์นาโดนะ เออ ซึ่งเกมนี้ก็ตอนแรกก็จะคิดไปเล่น Twisted นั่นแหละ แต่ว่า อ่า Twisted ก็เอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้ก็เล่น อ่า Heli ใช่ไหม Helicity ป่ะ จำไม่ค่อยได้ละเกมนี้ เพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นเกมนี้เท่าไหร่นะ เล่นแต่ Twisted ตามที่ทุกคนรู้แหละ อ่า ลืมเปิดอีกแล้ว อ่านี่ เปิดมา อ๋อ เนี่ยเกิดแล้วเกิดแล้ว ลืมเปิดว่าทอร์นาโดอยู่จุดไหน <laughs> สภาพ อืม โอเค ตอนนี้มีทอร์นาโดระดับสองเกิดมาแล้วอยู่ตรงนี้ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดักพายุนะ ไปเดี๋ยวเรา อุ๊ย ระดับ ระดับสี่เหรอ ระดับสี่แล้วเหรอ พี่ข้ามจากระดับสองไปเป็นระดับสี่เลยเหรอ โอ้ ไปเปล่าพี่ โอ้ พี่ใจเย็นดี ไปเดี๋ยวเราจะทำการเข้าเมืองอะไรวะ มูริก้าไหม มูริก้า เนี่ยเมืองนี้นะ เพราะว่าเราจะไปตัดขาดนี่ตรงนี้ เห็นไหมทุกคน เราจะไปตัดขาดตรงนี้ โอเคนะ การตัดขาดแบบนี้เพราะว่าทอร์นาโดใช่ไหมตามที่ผมบอกใน Twisted นั่นแหละ ทอร์นาโดจะมาจากสีเขียวนะ ไปหาสีแดงก็เราไปดักตรงสีแดงได้ ก็คือตรงนี้เนี่ยตรงที่ทอร์นาโดจะผ่าน ก็อาจจะเกรงๆนิดนึงนะ พอดีว่าไม่ได้เล่นมาหลายเดือนละ เกมแนวนี้ ก็ตั้งแต่ที่ผมอัดคลิปนั้นไปนะ เมื่อสามเดือนที่แล้วผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะ สำหรับคลิปแนวล่าพายุนะ แต่ก็กลับมาเพราะว่าเห็นเกมนี้มันน่าสนใจดี โดยที่ว่าผมชอบรถรถคันเดียวในเกมนี้ก็คือ ไททัสนะ ไททัสมันเท่มากทุกคนในในหนังอ่ะ ผมผมจำไม่ได้แล้วมันชื่อหนังอะไรแต่แย่ละทุกคนโหแล้วแบบมันไม่ใช่ระดับห้าใหญ่ๆอ่ะ มันเป็นระดับห้าแบบกลางอ่ะ แต่ว่าน่าจะหมุนแรงอ่ะ ดูดิ โหมันแบบแรงจัดๆเลยนะ ถึงเวลาแล้วไปเปิด headlight ก่อน โอ้โห อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห เฮ้ย นี่มัน ที เอ วี หนึ่งนี่หว่า ด้านหน้าแล้วนั่น ไททัสมันอะ โอ้โห เขาเปิดไซเรนแล้วน่ะ ไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยทุกคน นี่เรานักล่าพายุ ตัวยงทุกคน โอเคนี่ เราเจอ ที ไอ วี สอง นะ นี่ ที ไอ วี สอง โอ้โห แล้ว โอ้โห แล้วใช้ skin Storm Chaser ด้วยโคตรเท่อะอ๋อ มันเป็น skin มันอยู่แล้วเนี่ย โอ้แย่แล้วทุกคน แย่ละ ฝนตกทุกคนโคตรสุด มีต้นไม้มาขวางทางอีก เออเดี๋ยวเป็นออกฝั่งนี้ อ่า ออกมาก่อน แล้วเราค่อยเข้า โอเคไป โอ้โห เอ้ย นี่มันใกล้เรามากเลยนี่หว่า โอ้โคตรใกล้อ่ะ เฮ้ย จะไหวไหมวะเนี่ย ไป เดี๋ยวเราตามเพื่อนทุกคน เกมนี้เริ่มไม่ค่อยมีเทคนิคแล้วทุกคน ผมสอนทุกคนไปคลิปก่อนหน้านี้แล้ว เทคนิคแม่งหายหมดแล้ว ไม่ได้เล่นนาน ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ตรงนี้แหละ ไป วางเลย ไปหนีหนีหนีทันไหมวะเนี่ย ไอ้วางดิ ไอ้วางดิ ไอ้เอาวางไปแล้ว โอเค สวย แจ่มแมว เกือบจะหนีไม่ทัน โอ้แย่แล้วทุกคน เดี๋ยวเรา อุ้ย แย่เลย <laughs> เผลอกระโดด โอ้เนี่ยน่าจะ น่าจะเก็บเงินซื้อเดี๋ยวรถ <laughs> เนี่ยรถล่าพายุ โอ้โห เดี๋ยวเก็บเงินซื้อ Dominator หนึ่งดีกว่า <laughs> โอ้แย่เลย
โอเคก็จบไปกันแล้วนะทุกคนสำหรับ Helicity นะสำหรับใครที่งงว่า เอ๊ะพี่ทำไมคลิปนี้มันลงช้าจังก็จะพูดเอาไว้นะว่าผมอ่าไม่มีเวลาแล้วนะช่วงนี้ แล้วก็ป่วยนะในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้ก็ยังป่วยอยู่นะ ถ้าฟังจากเสียงก็เจ็บคอนะตอนนี้ ถ้าคลิปช่วงนี้จะลงช้าก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะทุกคน รู้เลยนะว่าเป็นเพราะว่าอะไรนะ แต่ผมพยายามนะที่จะลงคลิปให้เร็วที่สุดที่จะเป็นไปได้แล้วนะ นั้นถ้าใครช่วยได้ก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมเลยแล้วกันนะสำหรับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนี่ย ผมก็ดีใจแล้วนะ เพราะว่าคลิปนี้ใช้เวลาการตัดต่อนี่ มันไม่ได้นานนะ แต่ว่าผมต้องใช้เวลาสักพักนะ ที่จะมาตัดต่อได้เนี่ยเพราะว่าต้องจัดการเรื่องเนี่ยอาการตัวเองด้วยตอนนี้ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็เถอะก็น่าจะได้ลงคลิปนี้อีกไม่นานแล้วแหละ ผมว่าเกมนี้ก็ถือว่าดีนะ ดีพอๆกันกับอ่า Twisted เลยนะ แต่ว่าผมจะบอกว่าพวกรถที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้นะว่าดีหรือเปล่านะสำหรับอ่า Titus ใช่ไหมเออกับ Tornado Attack เออก็ไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่านะสองรถคันนั้น แต่ว่าที่จะดูก็คือเรื่องของ ยู ไอ นะที่ยังทำออกมายังไม่ดีนะ ถ้าดูจาก ยู ไอ ซื้อ Probe Flashlight อะไรแบบนี้นะ ก็ไม่เป็นไรทุกคน ผมก็จะลงคลิปนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวคลิปต่อมาก็ค่อยว่ากันหลังจากที่ผมหายดีนะ เออ เดี๋ยวเจอกันทุกคนสำหรับคลิปหน้าที่ไม่รู้ว่าจะได้ลงอีกทีตอนไหนนะ เจอกันทุกคน